ให้สิลูก ให้น้องให้น้องเออยื่นไปยื่นไป โอเค ไปหยิบมาอีกไปหยิบมาอีก อ่าเอาให้เลยเอาให้เลย ไปน้องกิ๊กน้องกิ๊กทางนี้ลูก นู่นนู่นน้องกิ๊กเอาไปยื่นลูก มามาหยิบอีกมาหยิบอีก หยิบสิลูก หยิบตรงโคนมันหยิบตรงโคนมัน เอาไปให้ช้างเลยเอาไปเอาไปยื่นไปลูก เร็วเร็วเดินเข้าไปใกล้ๆหน่อย เดินเข้าไปใกล้ๆหน่อย กลัวเหรอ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  ไปหนูเดินสิลูก เดินไปเดินไป
กินหน่อยให้มันกินหน่อย
กิ๊ก อ่ะ